เป็นเจ้าของหุ้นทั่วโลกในเศรษฐกิจประเทศชั้นนำลงทุนง่ายๆ ด้วยบาทเดียว กองทุนรวมกองไหน วันนี้ผมแชร์ให้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับ WealthKunPa channel แชร์ความรู้ในเรื่องของการลงทุนผ่านกองทุนรวมกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์อีกหนึ่งกองทุนรวมนะครับ ที่สามารถที่จะจัดเป็น core port ได้นะครับนั่นคือ SCB World นะครับ SCB World เนี่ยเป็นกองทุนรวมที่เน้นลงทุนในประเทศในกลุ่มพัฒนาแล้วนะครับ โดยเขาจะไป feeder นะครับในตัวกองทุนรวม iShares MSCI World ETF นะครับ ซึ่งการลงทุนในกองทุนรวมแบบ global equity แบบนี้มันก็ช่วยด้วยนะครับ กระจายความเสี่ยงไปยังทั้งโลกเลย ไม่ได้ไปกระจุกตัวอยู่ที่ประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับ ซึ่งข้อดีของตัวกองทุนรวม SCB World เนี่ยก็เป็นกองทุนรวมที่เน้นลงทุนในประเทศของกลุ่มอุตสาหกรรมที่พัฒนาแล้ว ตัวอย่างบริษัทชั้นนำนะครับ แน่นอนสัดส่วนคือเขาก็ลงทุนในตัวอเมริกาเป็นส่วนใหญ่นะครับ Magnificent Seven มีอยู่ในพอร์ตแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Microsoft นะครับ Nvidia Meta Amazon นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะจัดเป็นตัว core port ได้สักประมาณ 70-80%นะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถศึกษาข้อมูลแล้วก็เริ่มต้นลงทุนได้เลยครับ